สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำหวีไดร์จัดแต่งทรงผมจากแบรนด์ Babyliss รุ่น สองหนึ่งสามหก ที Air Styler หนึ่งพัน ค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมที่ครบตอบโจทย์ในเครื่องเดียวนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะมีกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ค่ะ สามารถปรับความร้อนได้ สอง ระดับ มาพร้อมระบบลมเย็นนะคะ และยังมีเทคโนโลยี Super Ionic Fix Control ช่วยให้ผมไม่ชี้ฟู และเพิ่มความเงางามให้เส้นผมด้วยค่ะ ตัวเครื่องรุ่นนี้ขั้วสายไฟสามารถหมุนได้ มีความยาวอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร เวลาใช้งานสายไม่พันกันเลยค่ะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆ มีหัวแปรงมาให้เปลี่ยนถึง สี่ แบบกันเลย เดี๋ยวมาดูแต่ละแบบกันเลยค่ะ ว่าเขาใช้งานยังไงบ้างนะคะ โดยรุ่นนี้จะมีหัวแปรงไว้สำหรับเป่าผมให้แห้งก่อนจัดแต่งทรงมาให้ด้วยค่ะ นอกจากจะทำให้ผมไม่ชี้ฟูแล้ว ยังทำให้ผมดูเงางามด้วยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นหวีไดร์สำหรับหวีผมตรงค่ะ และต่อมานะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับใครที่ต้องการสร้าง volume ให้เส้นผมนะคะ จะมีขนาดแกนอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ผมดูมี volume ดูสลวยเป็นธรรมชาติค่ะ และต่อมาค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครที่ชอบ create ทรงผมชอบม้วนผมนะคะ ก็คือสามารถใช้หัวแปรงตัวนี้ได้เลยค่ะ และหวีไดร์ตัวนี้นะคะ เขาจะทำงานควบคู่กับ Advanced Ionic System ที่จะช่วยลดการชี้ฟู และยังเพิ่มความเงางามให้เส้นผมด้วยค่ะ มีเครื่องเดียวสามารถจัดแต่งทรงได้หลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป่าแห้ง สร้าง volume หวีผมตรง และม้วนลอนได้เหมือนออกจากร้านซาลอนเลยค่ะทุกคน และรุ่นนี้นะคะยังมีรับประกันสินค้าถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆ สาวๆต้องมีแล้ว และสำหรับใครที่อยากทดลองใช้สินค้าจริง ก็สามารถเข้าไปหาลองกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือจะช็อปออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะคะ ที่ร้าน Bwell Group สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ